ว้าว วัด พนัญเชิงนะคะ อันนี้หลวงพ่อโตเด้อ พระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเจ้า มีตังออก ที่ตังเข้าไปได้ตังออกก็ พอแล้วหลวงพ่อโตใหญ่ก็ โตสมชื่อเลย โอ้โห ผ้าเก่าผ้าแก่ งามขนาดเลยนะ ข้างในเย็นเย็นเหรอ ออกแล้วเจ้าออกมาแล้ว ต่างชาตินักขนาดเลยนะ โอ้ไปเอารองเท้าไปทางไหนคะเนี่ย ทางนี้เนาะ
รองเท้ามีหลายที่หนูขึ้นมาทางไหนอะคะ
หรือคุณทางโน้น
ข้างหน้าเหรอ
อ่า
ที่เป็นบันไดหรือเปล่าอ่าเดินตรงไปเลยค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาหน่อยนึงเลี้ยวซ้ายหน่อยก็ถึงค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะอุ้ยดูไม้นะ ไม้เป็นต้นเลยนะ เขาเอาไม้เป็นต้นเลยว่ะ เสาไม้เหมือนเสาบ้านเราเลยว้าย ถ้าไม้เป็นต้นเปิดมามาตัดมันเลยนะนี่นะ ต้นยาวเหยียดตรงสื่อเสา ดูเสาไม้ ไม้สักทองนึงนั่นน่ะนั่นน่ะ แล้วเขาทาสีมันทำไม ไม้เฉยๆก็สวยแล้ว วัด วัดคู่กับต้นโพดู โอ้โหเสาไม้ ดูแกะสลักภาพแกะสลักไม้ งามๆตึงนั่นนะ ใหญ่เบ้อเลยเบ้อเถอะเลย นะ เนี่ยปืนนะดูดูไม้หน้าตัวไหนนี่ ไม้หน้าห้าสิบไม่เหมือนกัน ไม้หน้าร้อยปุ่นกันเนี่ยนะนะ เมตรหนึ่งอะนะ แผ่นไม้เมตรหนึ่งอะนะ เดี๋ยว ไม้เป็นต้นเลยนะ